นอนแล้วนะ นอนเร็ว นอนแล้วนะครับ อืม อืม <laughs> อะไรอะลูก ฮะ ใครอะ ใครครับ ใครครับเนี่ยฮะ ใครวะ ฮัลโหลใครวะ นอนเร็ว นอนเร็ว นอนนอนนอนเร็ว นอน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  ว้ายแหวะ ง่า ครับ จิ๋วจิ๋วขึ้น จิ๋วขึ้นหน้าน้องคุณแล้ว สิวหนุ่มเนาะ อุ้ยเอ้ย อะไรนะ สวัสดีครับ นอนแล้วเหรอปะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย น้องคุณไปนอนแล้วนะครับ